สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปเอาของฟรีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเป็น quest ลับนะครับ เป็นไอเทมฟรีนะครับ ไม่ใช่ไอเทมที่เราเอาไว้สวมใส่นะ แต่ว่าเป็นไอเทมเป็นพิมพ์เขียวนะครับ ที่เราเอาไว้ craft พวกของตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น quest ลับนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สังเกตเนี่ยนะครับ หรือว่าไม่เคยขึ้นไปเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันมี quest นี้อยู่นะครับผม ซึ่งของแต่งบ้านอันนี้เนี่ยนะครับเราจะได้ถึงสองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกรดสีทองด้วยนะครับ เวลาเรา craft มาเนี่ยนะครับ แล้วเรามาวางใส่ในบ้านเนี่ยคะแนนตัวของบ้านเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคจะเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า จัดไปจุกรูอันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้อง warp มาที่ด่านเรดวูดนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวามือนะครับผมอ่าตรงไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอเด็กคนนี้นะครับผมเด็กคนนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมารับ quest ที่ด่านเรดวูดก่อนนะครับ เราถึงสามารถที่จะไปทำ quest ของเขาในด่านต่อไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ เราไม่ต้องไปยิงซอมบี้หรือว่าไม่ต้องไปฟาร์มอะไรทั้งนั้นนะครับ เราแค่มาคุยกับเขานะครับ ผมกดแค่เพียงทีสองทีเนี่ยเราก็ได้พิมพ์เขียวแล้วนั่นเองนะครับผมเราจะต้องมารับ quest ตรงนี้ก่อนนะนะครับ ก็ให้คุยแล้วก็รับพิมพ์เขียวจากเด็กคนนี้ไปนั่นเองนะครับอ่ะรับมาเลยนะครับ คุยกับเขาไปครับผมโอเคนะครับ เมื่อเราคุยเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็ได้พิมพ์เขียวสนามเด็กเล่นมาอันนึงเนาะนะครับโอเคนะครับ เราต้องมาทำ quest นี้ก่อนนะครับ ผมกับเด็กคนนี้นะครับผมเราถึงสามารถที่จะไปทำใน quest ต่อไปได้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ warp มาที่ map Redwood ไม่ใช่ map Redwood map ที่ราบตอนกลางนะครับผมอ่า map นี้เลยนะครับ ที่ราบตอนกลางแล้วก็อยู่ที่หน้าด่านตะวันตกเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ วิ่งเข้าไปเลยนะครับ โอเค วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย พอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ป้าย ยู เอฟ โอ ตรงนี้นะครับผมอยู่ขวามือเนาะแล้วก็จะอยู่หลังเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็วิ่งมาตรงจุดนี้นะครับอ่าวิ่งมาตรงนี้ครับผม พอวิ่งมาตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับครับเป็นอ่าตัวนี้มาเนาะตัวตัวนี้นะครับผมเป็นบันไดผ้าสองตอนนะครับ craft มาเลยก็ได้นะครับพอเรา craft มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้เนาะกระโดดขึ้นมาครับอ่าแล้วก็กระโดดมาตรงเหลี่ยมนี้นะครับผม กระโดดดีๆนะครับ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะโอเคอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนี่นะครับ วางบันไดเมื่อกี้เลยนะครับ บันไดที่เราคราฟมาเนาะกดวางไหมครับผม แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะเจอตัวน้องอยู่ข้างบนนะครับผม อ่า นี่เลยนะครับ เราเนี่ยนะครับจะต้องมาในช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ เราจะไม่เห็นน้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยนะครับ ไม่ขึ้น quest สีเขียวแบบนี้นะครับ แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับทำผิดขั้นตอนเนาะ ก็จะต้องไปเจอน้องที่ป่าเรดวูดก่อนนะครับผม ถึงจะมารับ quest ตรงนี้ได้นะครับ ก็ให้ไปคุยกับน้องเลยก็ได้ครับผม อ่า คุยกับน้องไปเลยครับผม อ่า แค่นี้นะครับ เราก็ได้ชุดพิมพ์เขียวมาแล้วนะครับผม เราได้พิมพ์เขียวมาสองอันเลยนะนะครับ ในตอนแรกนะครับผมที่อยู่ป่าเรดวูดแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ง่ายๆมากๆนะครับผม เป็น quest ที่ง่ายมากเลยนะครับ เราไม่ต้องไปฟาร์มอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม เรามาแค่นี้นะครับผม เราก็ได้พิมพ์เขียวมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา warp กลับไปบ้านนะครับ ว่าเราได้พิมพ์เขียวอะไรบ้างนะครับ ก็ตามสไตล์เด็กเนาะ ก็จะเป็นพิมพ์เขียวพวก อ่า ของเด็กเล่นน่ะนะครับ พวกสนามเครื่องเล่นของเด็กๆอ่ะนะครับ โอเค นี่นะครับ เราได้อันนี้มาอันนึงเนาะ ก็จะเป็น อ่า แพลตฟอร์มกลางแจ้งนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นของเด็กนะครับผม อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็เป็น อ่า ชุดสไลด์นะครับ อันนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องเล่นของเด็กๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ รู้สึกว่า <laughs> สองอันนี้นะครับผมใช้วัตถุดิบเยอะมากเลยนะครับผมใช้ไม้เจ็ดอันนะครับ แล้วก็ใช้อิฐดินเหนียวร้อยอันเลยนะครับผม แล้วก็ใช้สกรูสี่ร้อยอัน <laughs> เยอะมากเลยนะครับผม ก็อย่างว่าแหละเนาะเขาเป็นไอเทมเกรดสีทองเนาะ เวลาเราจะ craft เนี่ยก็ต้องใช้วัตถุดิบเยอะเป็นธรรมดานะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับไอพวกไอเทมทองทองแบบนี้นะครับ เวลาเราวางเนี่ยเราจะได้คะแนนบ้านมาเยอะมากเลยนะครับผม ประมาณเท่านี้นะครับผมในส่วนของ quest ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ได้พิมพ์เขียวมาฟรีๆสองอันนั่นเองนะครับผม เมื่อเพื่อนๆได้ไอเทมมาแล้วเนี่ยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของ Garena เนี่ยเขามีการประกวดทัวร์นาเมนต์การสร้างบ้านนั่นเองนะครับผมซึ่งเพื่อนๆชอบคนไหนนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมรักในการออกแบบนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้เนาะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ให้เราเนี่ยออกแบบสร้างสรรค์การสร้างบ้านตามสไตล์ของตัวเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆชอบคนไหนนะครับก็สามารถที่จะไปโหวตนะครับหรือว่าจะสร้างมาแข่งกับคนอื่นก็ได้เนาะตรงนี้ก็จะมีตารางนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะโหวตให้กับคนอื่นนะครับที่เขามีความคิดสร้างสรรค์บ้านหลังไหนสวยงามนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมเราสามารถที่จะใช้งานพิมพ์เขียวก็ได้นะครับผมหรือว่าจะดูพวกวัสดุต่างๆนะครับผมที่เขาใช้ในการคราฟที่เขาใช้ในการก่อสร้างนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เพื่อนๆสามารถมาดูกันได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลงานของเรานะครับที่เราสามารถอัปโหลดไปแข่งกับคนอื่นก็ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านของผมกันนะครับว่าผมเนี่ยหายไปประมาณสักวันกว่าเกือบสองวันนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมไปสร้างบ้านมานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านกัน ไปดูบ้านของผมกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะไม่สวยหรอกนะครับผมไม่ค่อยผมไม่ถนัดในเรื่องของการออกแบบนะครับผมการสร้างบ้านเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมไม่ถนัดเลยนะครับผมอ่านะครับนี่เลยนะครับบ้านของผมนะผมออกแบบเองนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ก๊อปใครนะครับนั่งทำอยู่ประมาณวันกว่าสองวันนะครับผมกว่าจะได้สภาพนี้ <laughs> ให้ตายเถอะเป็นบ้านที่สวยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นบ้านของผมนะผมยังทำไม่เสร็จนะครับผมภายในผมก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านผมในอนาคตนั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ก็ <laughs> หายไปนะครับโอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นห้องโล่งๆนะครับซึ่งผมจะมาตกแต่งอีกทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นบ้านของผมเนาะผมทำแล้วก็ลองเอาไปให้เขาโหวตดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนโหวตหรือเปล่า <laughs> นะครับเราสามารถกดดูได้นะว่าบ้านของผมเป็นไงบ้างนะครับนี่ผมทำการสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีหลังคานี่เป็นไงหลังคาข้างบนโคตรสวยนะครับนี่เป็นไงหลังคาลอยฟ้านะครับมีเทคนิคการทำด้วยนะหลังคาลอยฟ้าเนี่ยนะครับพวกการทำบ้านลอยฟ้าอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันมีวิธีการทำนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยนะครับผมก็คอมเมนต์ถามคอมเมนต์บอกผมนะผมจะทำคลิปให้เนาะนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นบ้านผมเนาะโอเคครับประมาณนี้ละกันเนาะเป็นบ้านที่ผมออกแบบเองเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมพอเพื่อนๆสร้างบ้านในโหมดสร้างบ้านแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอัพพิมพ์เขียวใส่ตัวของทัวร์นาเมนต์อันนี้ได้เนาะนี่นะครับซึ่งผมก็ได้อัพไปแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็เราสามารถโหวตให้คนอื่นก็ได้นะครับผมนี่ก็จะมีแบบล่าสุดนะครับผมที่เขาสร้างมาล่าสุดมีใครบ้างเนาะแล้วก็จะมีอ่าเป็นตีอันดับนะครับของเซิร์ฟนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมอ่าคุณกาโตะเนี่ยเขาก็สร้างสวยเลยนะครับผมโอเคก็เพื่อนๆลองไปโหวตกันได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับผมเพื่อนๆหลายคนเนี่ยทักผมมาแล้วว่าคนนี้ใช่ผมไหมผมไม่ใช่ผมนะครับผมชื่อเหมือนผมผมยังตกใจเลยเอ้าไปสร้างบ้านตอนไหนวะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ผมนะครับผมอ่านะครับเพื่อนๆสามารถโหวตให้เขาได้เนาะตอนนี้ผมมีที่โหวตอยู่ประมาณแปดอันนะครับซึ่งผมไม่เคยโหวตให้ใครสักทีเลย <laughs> นะครับผมไม่ค่อยได้เข้ามาเมนูตรงนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่ผมถนัดนะครับผมโอเคประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของการหาพิมพ์เขียวสีทองนะครับเป็นของตกแต่งบ้านเป็นอ่าสวนเด็กเล่นสนามเด็กเล่นนะครับผมเอามาตกแต่งนะครับโอเคนะครับหากเพื่อนๆนะครับชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ